อยู่กันที่แบบฝึกหัดที่ ห้าจุดสอง นะคะ คณิตศาสตร์ ป ห้า เล่มสอง บทที่ ห้า ร้อยละ เป็นแบบฝึกหัดของ สสวท ค่ะ อยู่ในหน้าที่ สิบแปด ค่ะ แบบฝึกหัดที่ ห้าจุดสอง นี้นะคะ ก็จะให้เราเขียนแสดงเป็นร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นะคะ เรามาดูกันที่ข้อหนึ่งใหญ่กันเลยค่ะ เขียนแสดงส่วนที่ระบายสีในรูปเศษส่วนร้อยละและเปอร์เซ็นต์ ก่อนที่เราจะเขียนนะคะ เราก็มาดูในองค์ประกอบของรูปก่อนค่ะ คำว่าร้อยละ ก็คือต้องมีจำนวนช่องเนี่ย ใน ในรูปนะคะ ต้องมีจำนวนช่องทั้งหมด หนึ่งร้อย ช่องนะคะ เราถึงจะสามารถเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนและร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ได้อย่างง่ายนะคะ ในข้อที่หนึ่งค่ะ สังเกตว่าเราจะเห็นว่ามีช่องทั้งหมดเนี่ย หนึ่งร้อย ช่องนะคะ แล้วช่องที่ระบายสีเนี่ยมีทั้งหมด หกสิบห้า ช่อง หมายความว่าถ้าเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนเนี่ย จะเขียนได้ว่าเศษ หกสิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย ค่ะ ถ้าเขียนเป็นร้อยละ ก็จะเขียนได้ว่าร้อยละ หกสิบห้า ค่ะ หรือถ้าเขียนเป็นเปอร์เซ็นต์ เขียนได้ว่า หกสิบห้า เปอร์เซ็นต์ ค่ะ หรือใครจะใช้สัญลักษณ์เป็น หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นสัญลักษณ์เปอร์เซ็นต์ก็ได้นะคะ แบบนี้ค่ะ ถูกต้องเหมือนกันนะคะ ต่อมาข้อที่สองค่ะ สังเกตค่ะ ใน ในช่อง หนึ่งร้อย ช่องนะคะ ระบายสีไป สามสิบเจ็ด ช่องค่ะ ถ้าเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนก็จะได้เศษ สามสิบเจ็ด ส่วน หนึ่งร้อย ค่ะ หรือถ้าเขียนเป็นร้อยละก็จะได้ร้อยละ สามสิบเจ็ด ค่ะ ถ้าเขียนเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็จะได้เป็น สามสิบเจ็ด เปอร์เซ็นต์ ค่ะ หรือเราจะเขียนให้อยู่ในรูปสัญลักษณ์ก็ได้ค่ะ ได้เป็น สามสิบเจ็ด แล้วก็สัญลักษณ์เปอร์เซ็นต์แบบนี้ค่ะ อ่ะ ไม่ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ข้อที่สองค่ะ ข้อที่สองนะคะ เขาให้เราระบายสีในตารางร้อยเพื่อแสดงร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ไม่ยากนะคะ ข้อที่หนึ่งร้อยละหนึ่ง แสดงว่าระบายสีหนึ่งช่องค่ะ หนึ่งช่องเล็กๆเองนะคะ เท่านี้ค่ะ ต่อมาข้อที่สอง ร้อยละยี่สิบแปด เราก็ระบายสีไป ยี่สิบแปด ช่องค่ะ ถ้าใครไม่มีสีก็ให้ใช้เป็นดินสอระบายก็ได้นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปข้อที่สาม เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องระบายไป เจ็ดสิบสอง ช่องค่ะ ห้า หก เจ็ด อ่ะ นี้เจ็ดสิบแล้วนะคะ แล้วก็ระบายอีกสองช่องเล็กค่ะ ต่อไปข้อที่สี่ เก้าสิบสาม เปอร์เซ็นต์นะคะ อ่ะ เราก็ระบายไป เกือบเต็มนะคะ เกือบเต็มก็คือ เก้าแถว เก้าแถวในแนวตั้งนะคะ แล้วก็กับอีกสามอันเล็กๆนะคะ อ่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ หน้านี้ก็ไม่มีอะไรยากนะคะ ต่อไปไปดูกันที่หน้า สิบเก้า ค่ะ ในหน้า สิบเก้า นี้นะคะ ข้อที่สามใหญ่ค่ะ ให้เราเขียนให้อยู่ในรูปร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ค่ะ ข้อหนึ่ง เศษ ยี่สิบ ส่วนหนึ่งร้อย คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบ หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ข้อที่สองค่ะ เศษ แปดสิบ ส่วนหนึ่งร้อย คิดเป็นร้อยละ แปดสิบ หรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ข้อที่สาม เศษ หกสิบสี่ ส่วนหนึ่งร้อย คิดเป็นร้อยละ หกสิบสี่ หรือ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ข้อที่สี่ เศษ สี่สิบแปด ส่วนหนึ่งร้อย คิดเป็นร้อยละ สี่สิบแปด หรือ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ข้อที่ห้าค่ะ เศษ สามสิบห้า ส่วนหนึ่งร้อย คิดเป็นร้อยละ สามสิบห้า หรือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ข้อที่หก เศษ เจ็ดสิบสอง ส่วนหนึ่งร้อย คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบสอง หรือ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ข้อที่เจ็ด เศษ เจ็ด ส่วนหนึ่งร้อย คิดเป็นร้อยละ เจ็ด หรือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ข้อที่แปดค่ะ เศษ สิบแปด ส่วนหนึ่งร้อย คิดเป็นร้อยละ สิบแปด หรือ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ข้อที่เก้าค่ะ เศษ สาม ส่วนหนึ่งร้อย คิดเป็นร้อยละ สาม หรือ สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ข้อที่สิบค่ะ เศษ เก้าสิบเก้า ส่วนหนึ่งร้อย คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเก้า หรือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ต่อมาค่ะ ข้อที่สี่ใหญ่ค่ะ ให้เราเขียนเปอร์เซ็นต์หรือร้อยละนะคะ ให้อยู่ในรูปของเศษส่วนค่ะ ข้อที่หนึ่ง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เขียนได้ว่าเศษ สี่สิบสอง ส่วนหนึ่งร้อย ค่ะ ข้อที่สอง แปดเปอร์เซ็นต์ เขียนได้ว่าเศษ แปด ส่วนหนึ่งร้อย ค่ะ ข้อที่สาม ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เขียนได้ว่าเศษ ห้าสิบห้า ส่วนหนึ่งร้อย ค่ะ ข้อที่สี่ หกเปอร์เซ็นต์ เขียนได้ว่าเศษ หก ส่วนหนึ่งร้อย ค่ะ ข้อที่ห้า เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เขียนได้ว่าเศษ เจ็ดสิบเก้า ส่วนหนึ่งร้อย ค่ะ ข้อที่หก ร้อยละ แปดสิบห้า เขียนได้ว่าเศษ แปดสิบห้า ส่วนหนึ่งร้อย ค่ะ ข้อที่เจ็ด ร้อยละ สามสิบเจ็ด เขียนได้ว่าเศษ สามสิบเจ็ด ส่วนหนึ่งร้อย ค่ะ ข้อที่ แปด ร้อยละสอง เขียนได้ว่าเศษสองส่วนหนึ่งร้อยค่ะ ข้อที่ เก้า ร้อยละยี่สิบเอ็ด เขียนได้ว่าเศษยี่สิบเอ็ดส่วนหนึ่งร้อยค่ะ ข้อที่ สิบ ร้อยละเก้าสิบห้า เขียนได้ว่าเศษเก้าสิบห้าส่วนหนึ่งร้อยค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะในแบบฝึกหัดที่ ห้าจุดสอง หน้า สิบแปด และหน้า สิบเก้า ค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมแบบฝึกหัดถัดไปในวิดีโอถัดไปกันเลยค่ะ